สวัสดีครับ เรามาศึกษาบทเรียนเรื่องโครงสร้างโลก ในหัวข้อข้อมูลในการศึกษาและแบ่งชั้นโครงสร้างโลกกันนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในหัวข้อนี้คือ สืบค้นและอธิบายข้อมูลที่สนับสนุนการแบ่งชั้นโครงสร้างโลกตามองค์ประกอบทางเคมี และการแบ่งชั้นโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกล หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าโครงสร้างโลกกันมาบ้างแล้วนะครับ ลองคิดดูนะครับว่าโครงสร้างภายในโลกนั้นมีกี่ชั้น อะไรบ้าง และแต่ละชั้นแตกต่างกันอย่างไร หลายคนคงจะตอบนะครับว่าโครงสร้างภายในโลกมีสามชั้น ได้แก่เปลือกโลก เนื้อโลก และแก่นโลก หรือบางคนอาจจะตอบว่าโครงสร้างภายในโลกมีห้าชั้น ได้แก่ธรณีภาค ฐานธรณีภาค มัชฌิมภาค แก่นโลกชั้นนอก และแก่นโลกชั้นใน ทำไมคำตอบของบางคนแตกต่างกัน ลองไปหาคำตอบกันในบทเรียนนี้กันนะครับ แล้วนักวิทยาศาสตร์นะครับ ทราบได้อย่างไรว่าโลกมีโครงสร้างและองค์ประกอบดังกล่าว เดี๋ยวเราไปหาคำตอบจากกิจกรรมกันนะครับ กิจกรรมเสนอแนะความหนาแน่นของไข่ต้ม กิจกรรมนี้ไม่มีในหนังสือเรียน แต่ทำเพื่อให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับการหาความหนาแน่นของโลก โดยเชื่อมโยงแนวคิดจากการหาความหนาแน่นของไข่ต้ม จุดประสงค์ของกิจกรรมคือ หาความหนาแน่นของโครงสร้างของไข่ต้ม ถ้าเรามีไข่ต้มหนึ่งฟอง จะหาค่าความหนาแน่นของไข่ต้มได้อย่างไร ก่อนทำกิจกรรมเรามาตั้งสมมติฐานก่อนนะครับ ว่าแต่ละส่วนของไข่ต้มนั้นมีความหนาแน่นเท่ากันหรือไม่ เราลองตั้งสมมติฐานนะครับว่าเปลือกไข่มีความหนาแน่นเท่ากับไข่ขาว และมีความหนาแน่นเท่ากับไข่แดง วัสดุอุปกรณ์นะครับ หนึ่ง ไข่ต้ม สอง ถ้วยยูริก้า สาม บีกเกอร์ สี่ กระบอกตวง ห้า เครื่องชั่ง หก มีด เจ็ด ช้อน แปด ด้าย เก้า กระดาษรอง สิบ แก้วพลาสติก สิบเอ็ด จาน สิบสอง น้ำ และ สิบสาม แบบบันทึกนะครับ วิธีการทำกิจกรรมนะครับ ขั้นตอนแรก ชั่งมวลของไข่ต้มทั้งฟอง และหาปริมาตรด้วยการแทนที่น้ำและบันทึกผล การชั่งมวลของไข่ต้มอาจใช้เครื่องชั่งดิจิตอล โดยวางกระดาษรองลงบนเครื่องชั่ง และกดปุ่มแทให้หน้าจอแสดงค่าศูนย์ จากนั้นจึงวางไข่ต้มลงบนเครื่องชั่ง อ่านค่าที่ได้ และบันทึกผล ส่วนการหาปริมาตรด้วยการแทนที่น้ำ ให้นำถ้วยยูเรกาและบีกเกอร์มาวางไว้ เทน้ำลงในถ้วยยูเรกา ให้น้ำล้นลงในบีกเกอร์ รอจนกระทั่งน้ำหยุดไหล แล้วนำน้ำในบีกเกอร์ไปเททิ้งก่อนนะครับ และนำบีกเกอร์กลับมาวางไว้ที่เดิม จากนั้นนำด้ายผูกกับไข่ต้ม และค่อยๆหย่อนไข่ต้มลงไปในถ้วยยูเรกาช้าๆ และรอจนกระทั่งน้ำหยุดไหล จากนั้นนำน้ำในบีกเกอร์ไปเทลงในกระบอกตวง อ่านค่าที่ได้ และบันทึกผล ขั้นตอนที่สองนะครับ แยกส่วนของไข่ต้มจากข้อหนึ่งออกจากกันเป็นเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง ดังรูปนะครับ ขั้นตอนที่สาม ชั่งมวลของเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง พร้อมทั้งหาปริมาตรด้วยการแทนที่น้ำตามลำดับ และบันทึกผล ขั้นตอนที่สี่ คำนวณความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟอง เปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดงตามลำดับ โดยใช้สูตรต่อไปนี้ ความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร และบันทึกผล ขั้นตอนที่ห้านะครับ หาความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟองอีกครั้ง โดยใช้ข้อมูล มวลและปริมาตรของเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง และบันทึกผล เราหยุดวีดิทัศน์เพื่อปฏิบัติกิจกรรมกันก่อนนะครับ
เรามาดูผลการทำกิจกรรมกันนะครับ หลังจากที่หามวลและปริมาตรของไข่ต้ม เปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง แสดงดังตารางนะครับ แล้วก็มาคำนวณหาความหนาแน่นของไข่ต้ม ซึ่งคำนวณได้ดังนี้ ความหนาแน่นของไข่ต้มเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์แปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ความหนาแน่นของเปลือกไข่เท่ากับ หนึ่งจุดสามหก กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร ความหนาแน่นของไข่ขาวเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์สาม กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร และความหนาแน่นของไข่แดงมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วลองนำความหนาแน่นของเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง มาหาความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟองดูนะครับ เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ วิธีการคำนวณความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟอง หาได้จากมวลหารด้วยปริมาตร โดยมวลคือผลรวมของมวลของเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง หารด้วยผลรวมของปริมาตรของเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง เมื่อคำนวณแล้วจะได้ความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟองมีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ จากสมมติฐานที่ตั้งไว้นะครับ เราตั้งสมมติฐานไว้ว่า เปลือกไข่มีความหนาแน่นเท่ากับไข่ขาว และมีความหนาแน่นเท่ากับไข่แดง เรามาดูผลการทำกิจกรรมนะครับ จากผลการทำกิจกรรมจะได้ว่า เปลือกไข่มีความหนาแน่นมากกว่าไข่ขาว และไข่ขาวมีความหนาแน่นมากกว่าไข่แดง ซึ่งผลการทำกิจกรรมนั้นไม่เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ครับ เรามาตอบคำถามท้ายกิจกรรมกันนะครับ คำถามข้อที่หนึ่ง ส่วนใดของไข่ต้มที่มีความหนาแน่นมากที่สุด และส่วนใดมีความหนาแน่นน้อยที่สุด คำตอบนะครับ เปลือกไข่มีความหนาแน่นมากที่สุด และไข่แดงมีความหนาแน่นน้อยที่สุด คำถามข้อที่สองนะครับ ความหนาแน่นของไข่ต้มแต่ละส่วนไม่เท่ากัน เพราะเหตุใด คำตอบนะครับ องค์ประกอบของไข่แต่ละส่วนแตกต่างกัน คำถามข้อที่สามนะครับ ถ้าทราบข้อมูลมวลและปริมาตรของไข่ต้มแต่ละส่วน จะหาความหนาแน่นของไข่ต้มทั้งฟองได้อย่างไร คำตอบนะครับ นำผลรวมของมวลของไข่แต่ละส่วน หารด้วยผลรวมของปริมาตรของไข่แต่ละส่วนครับ
เราสามารถสรุปผลการทำกิจกรรมได้ดังนี้ โครงสร้างของไข่ต้มแต่ละส่วนมีความหนาแน่นไม่เท่ากัน เนื่องจากเปลือกไข่ ไข่ขาว และไข่แดง มีองค์ประกอบแตกต่างกัน หลังจากที่ทำกิจกรรมกันแล้วนะครับ เราจะนำแนวคิดที่ได้จากกิจกรรมมาเชื่อมโยงกับการหาความหนาแน่นของโลก ลองคิดดูนะครับว่านักวิทยาศาสตร์หาความหนาแน่นของโลกได้อย่างไร ทราบหรือไม่ครับว่านักวิทยาศาสตร์นั้นสามารถคำนวณหารัศมีของโลกได้เป็นเวลากว่า สองพัน ปีมาแล้ว เรามาดูวิธีการกันนะครับ ในวันหนึ่งที่ดวงอาทิตย์ตรงกับศีรษะของผู้สังเกตที่เมือง บี ทำให้แสงจากดวงอาทิตย์ตกลงในบ่อน้ำที่เมือง บี และไม่ทำให้เกิดเงา ในขณะที่เมือง เอ อยู่ที่ลองจิจูดเดียวกับเมือง บี แสงจากดวงอาทิตย์ตกกระทบกับยอดเสาและทำให้เกิดเงา เรามาดูวิธีการคำนวณกันนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง หามุมระหว่างแสงจากดวงอาทิตย์กับยอดเสา โดยคำนวณจากความยาวของเสาและความยาวของเงา ขั้นตอนที่สอง มุมที่ยอดเสามีค่าเท่ากับมุมที่ศูนย์กลางของโลก ซึ่งรองรับด้วยระยะทางระหว่างเสาที่เมือง เอ และบ่อน้ำที่เมือง บี ซึ่งเป็นไปตามสมบัติของเส้นขนานนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ แสงจากดวงอาทิตย์เดินทางมาถึงโลก ซึ่งเป็นเส้นขนาน ดังนั้น มุมของเสาที่เมือง A มีค่าเท่ากับ มุมที่จุดศูนย์กลางของโลก ขั้นตอนที่สามนะครับ คำนวณหาเส้นรอบวงของโลก โดยใช้สมการ มุมที่ศูนย์กลางของโลก หารด้วยระยะทางระหว่างเมือง A และเมือง B มีค่าเท่ากับ สามร้อยหกสิบ องศา หารด้วยเส้นรอบวงของโลก ขั้นตอนที่สี่ คำนวณหารัศมีของโลกจากเส้นรอบวงของโลก โดยใช้สูตร เส้นรอบวงมีค่าเท่ากับ สอง พาย r ซึ่ง r ก็คือรัศมีของโลกครับ เมื่อทราบรัศมีของโลกแล้ว เราสามารถหาปริมาตรของโลกได้ โดยสมมุติให้โลกเป็นทรงกลม ดังนั้นจึงคำนวณปริมาตรของโลก โดยใช้สูตรการหาปริมาตรทรงกลมดังนี้ ปริมาตรทรงกลมมีค่าเท่ากับ สี่ส่วนสาม คูณกับ พาย คูณ r ยกกำลังสาม ซึ่ง r ก็คือรัศมีของโลกนั่นเองครับ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์สามารถคำนวณหารัศมีของโลกและปริมาตรของโลกได้แล้ว นักวิทยาศาสตร์คำนวณหามวลของโลกได้อย่างไร ลองคิดดูนะครับ การหามวลของโลกนั้น นักวิทยาศาสตร์หามวลของโลกโดยใช้กฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน ซึ่งกฎแรงโน้มถ่วงสากลของนิวตัน มีสูตรดังนี้ F เท่ากับ G ใหญ่คูณ M ใหญ่คูณ M เล็ก หารด้วย R ยกกำลังสอง ซึ่ง F ก็คือแรงดึงดูดระหว่างมวล หรือน้ำหนักของวัตถุที่อยู่บนโลกนั่นเองครับ M ใหญ่คือมวลของโลก M เล็กคือมวลของวัตถุบนโลก G ใหญ่คือค่านิดโน้มถ่วงสากล G เล็กคือความเร่งเนื่องจากแรงโน้มถ่วงของโลก และ R คือรัศมีของโลก เมื่อคำนวณแล้วจะสามารถหามวลของโลกได้ครับ
เมื่อคำนวณหามวลและปริมาตรของโลกได้แล้ว เราสามารถคำนวณหาความหนาแน่นของโลกโดย ใช้สูตรความหนาแน่นเท่ากับมวลหารด้วยปริมาตร และเมื่อแทนค่ามวลและปริมาตรของโลกในสูตร จะได้ว่าโลกมีความหนาแน่นประมาณ ห้าจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรครับ
วิธีการดังกล่าวเป็นแนวคิดของนักวิทยาศาสตร์ในอดีตนะครับ ซึ่งในปัจจุบันมีเทคโนโลยีที่สามารถคำนวณหามวลและปริมาตรของโลก เพื่อให้ได้ข้อมูลที่แม่นยำมากขึ้นครับ หลังจากที่นักวิทยาศาสตร์ได้คำนวณหาความหนาแน่นของโลกได้แล้ว ในเวลาต่อมานักวิทยาศาสตร์ได้ทำการสำรวจหินที่พบบนโลกด้วยวิธีการเจาะสำรวจ ซึ่งเทคโนโลยีในปัจจุบันนั้นสามารถเจาะลงไปได้เพียงส่วนที่เป็นเปลือกโลกเท่านั้น
เมื่อนำหินที่เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกมาวิเคราะห์ พบว่าหินที่เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกนั้นมีความหนาแน่นเฉลี่ย สองจุดแปด กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แต่ว่าโลกมีความหนาแน่นประมาณ ห้าจุดห้า กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แสดงว่าความหนาแน่นของหินจากเปลือกโลกไม่เท่ากับความหนาแน่นของโลก จากข้อมูลดังกล่าวทำให้เราทราบว่าภายในโลกนั้นยังคงมีส่วนประกอบอื่นอยู่ที่มีองค์ประกอบแตกต่างจากหินที่เป็นส่วนประกอบของเปลือกโลกครับ
แล้วนักวิทยาศาสตร์ศึกษาโครงสร้างภายในโลกได้อย่างไร ลองคิดดูนะครับ นักวิทยาศาสตร์นะครับ ได้หาวิธีการและเครื่องมือที่นำมาใช้ศึกษาโครงสร้างภายในโลก ซึ่งคลื่นกลเป็นเครื่องมือที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้ศึกษาโครงสร้างภายในโลก เรามาดูกันนะครับว่าคลื่นใดบ้างที่เป็นคลื่นกล คำตอบนะครับ ตัวอย่างเช่น คลื่นที่ผิวน้ำ คลื่นเสียง คลื่นไหวสะเทือน เรามาทำความรู้จักกับสมบัติของคลื่นกลก่อนนะครับ คลื่นกลนั้นต้องอาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่ ความเร็วของคลื่นจะเปลี่ยนแปลงเมื่อเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางต่างชนิดกัน คลื่นจะเกิดการสะท้อนและหรือหักเหเมื่อเคลื่อนที่ผ่านรอยต่อของตัวกลางต่างชนิดกัน แล้วคลื่นกลใดที่นำมาใช้ศึกษาโครงสร้างภายในโลก เรามาดูกันนะครับ คลื่นที่ผิวน้ำเป็นคลื่นที่เกิดขึ้นบริเวณผิวน้ำซึ่งไม่สามารถเคลื่อนที่ลงไปภายในโลกได้ คลื่นเสียง คลื่นเสียงสามารถเคลื่อนที่ลงไปภายในโลกได้ แต่มีพลังงานไม่เพียงพอที่จะเคลื่อนที่ไปถึงใจกลางโลก ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงเลือกใช้คลื่นไหวสะเทือน ซึ่งมีพลังงานมากพอที่จะเคลื่อนที่ผ่านภายในโลกได้นะครับ คลื่นไหวสะเทือนจึงเป็นคลื่นกลที่นักวิทยาศาสตร์นำมาใช้ในการศึกษาโครงสร้างภายในโลกครับ เรามาทำความรู้จักกับสมบัติของคลื่นไหวสะเทือนกันนะครับ คลื่นไหวสะเทือนเป็นคลื่นกลชนิดหนึ่ง ซึ่งแบ่งออกเป็นคลื่นพื้นผิวและคลื่นในตัวกลาง นักวิทยาศาสตร์นั้นใช้ข้อมูลคลื่นในตัวกลางเป็นหลักในการศึกษาโครงสร้างภายในโลก และคลื่นในตัวกลางยังแบ่งออกเป็นคลื่นปฐมภูมิหรือคลื่น P และคลื่นทุติยภูมิหรือคลื่น S และมีสมบัติแตกต่างกันดังนี้ คลื่นปฐมภูมิเป็นคลื่นตามยาว มีความเร็วมากที่สุด สามารถเคลื่อนที่ผ่านตัวกลางได้ทุกสถานะ คลื่นทุติยภูมิเป็นคลื่นตามขวาง มีความเร็วน้อยกว่าคลื่นปฐมภูมิ สามารถเคลื่อนที่ผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่มีสถานะเป็นของแข็ง นอกจากข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนแล้ว นักวิทยาศาสตร์ยังค้นพบหินแปลกปลอมที่ถูกพาขึ้นมาโดยกระบวนการของภูเขาไฟ และนักวิทยาศาสตร์ยังได้ค้นพบอุกกาบาตเหล็กที่ตกลงมายังบนโลก
ในบทเรียนนี้นะครับทำให้เราทราบว่าข้อมูลสำคัญในการสนับสนุนการแบ่งชั้นโครงสร้างโลก ทั้งการแบ่งตามองค์ประกอบทางเคมี และการแบ่งตามสมบัติเชิงกล เช่น องค์ประกอบทางเคมีของหิน อุกกาบาตที่พบบนโลก และข้อมูลคลื่นไหวสะเทือนที่เคลื่อนที่ผ่านภายในโลก ข้อมูลดังกล่าวนำมาใช้ในการแบ่งชั้นโครงสร้างโลกได้อย่างไร เราจะไปศึกษาในบทเรียนต่อไปกันนะครับ